สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พามาดูปลาปากท่อนะคะ โอ้เยอะมากเลยค่ะ มีแต่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ได้ยินไหมคะเสียงปลา มันจะเข้าหนองมั้งคะเนี่ยเห็นไหมคะ ใหญ่ๆค่ะ เยอะมาก เข้าก็ไม่เข้าสักทีเนาะค่ะ เป็นน้ำขุ่นเลยค่ะเนี่ย โอ้ย นี่เลยค่ะ บุญล้อมมาปล่อยวัวนะคะ ได้ยินเสียงปลา เลยมาแอบดู นี่ค่ะ โอ้ยยิบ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 เลยค่ะ ตัวใหญ่ๆ เนี่ย เห็นไหมคะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะ มี หลากหลาย ปลาเต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหม โอ้ยเยอะจังเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ โซนเท เห็นไหมคะท่าน เห็นไหมคะ ดูสิคะ มีแต่ปลาช่อนเลย หน้าปากท่อ น้ำเยอะค่ะปีนี้ เสียงน่าจะตัวใหญ่นะคะนั่น ส่วนน้ำในหนองก็ไม่รู้ว่า เกิดจากอะไรนะคะ มันจะเป็น ตะไคร่สีเขียวๆจนแทบไม่กล้าลงเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ อยู่หน้าปากท่อเป็นสายเลย จากตามที่ขี่รถมาก็ เต็มหนองเลยค่ะ ทางโน้นยิ่งแต่เขียวมากเลยค่ะ น้ำจะเสียนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรค่ะ เลี้ยงวัว เหมือนเดิมค่ะ ดื้อมาก อากาศก็ร้อนมากเลย เหงื่อแตกหมดแล้วค่ะเนี่ย ตัวแม่ก็ต้องมัดไว้ค่ะไม่งั้น ไม่ไหวค่ะนู่นเลยค่ะ ลูกๆ ดักทางโน้นไปทางนี้ เหมือนเดิมค่ะ โอ้ย ถอยถอยถอยตอนใส่ให้กินแล้วไม่กิน เอ้ยเอ้ยอย่ากินข้าวนะเว้ย นะถอย ถอยเลย หากินแต่ใบข้าวเลย หญ้าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีมีเยอะแยะนี่ค่ะ ไล่จากทางโน้นไปทางนี้ ดูสิคะ หากินแต่เลาะเลาะเขา แดดร้อนมากเลยค่ะ โอ้ยดูสิคะบรรยากาศ ร้อนมากนี่ขนาดจะ5 โมงแล้วนะคะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวเลยค่ะ ไม่ไหวเลยค่ะร้อนร้อนเข้าร่มก่อน โอ้ย วันนี้ร้อน เข้าร่มแล้ว นี่ค่ะ บรรยากาศ รีบๆกินนะจะค่ำแล้ว อย่าดื้อ จะค่ำแล้วรีบๆพากันกินจะ5 โมงแล้วนะ ไม่อิ่มไม่รู้ด้วยเด้อ ปล่อยให้กินแล้วนะ เกี่ยวหญ้ามาให้กินก็ไม่กินค่ะไม่อยากกิน เมื่อวานปล่อยเหมือนเขาจะได้ใจอยากออกอีก พอเห็นเจ้าของมาก็ร้องอย่างเดียว ร้องมอมออยู่นั่นแหละ จนอดไม่ได้ ต้องปล่อย ให้ออกมาเล็มข้าง นอกเอง ดูสิคะท้องฟ้าก้อนเมฆ โอ้ย แดดเปรี้ยงเลยค่ะ ฝนจะตกอีกไหมนอ ได้ยินว่าพายุจะเข้ามันจะตกจริงไหมเนี่ย ที่อื่นเป็นไงบ้างคะร้อนเหมือนทางนี้ไหมคะ ทางนี้ร้อนมากเลยแดดตั้งแต่เช้า ไปเกี่ยวหญ้าก็แทบจะเป็นลมนะคะ ขนาดหญ้าปลูกนะคะเนี่ย นี่ค่ะหญ้าที่ไปเกี่ยวมา ใส่ไปบ้างแล้ว แต่เขาไม่ค่อยจะกินนะคะ ก็เลยปล่อยเขาให้ออกมาแทะเองเล็มเองค่ะ อากาศร้อนก็ ดักทางโน้นดักทางนี้เกือบเป็นลมค่ะ จะ4 โมงแล้วนะคะเนี่ย แดดเปรี้ยงเลย โอ้ ก้อนเมฆก็สวยสวยค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชม เราจะตัดหญ้าสักหน่อยก็ร้อนมาก ร้อนมากๆเลย ที่บ้านเพื่อนๆร้อนไหมคะเนี่ย ชีวิตคนทาสวัวเนาะค่ะ ร้อนยังไงก็ต้องสู้ เกษตรอย่างเรา มาปล่อยวัวให้กินอยู่คนเดียวค่ะ กับบรรยากาศ นี่ค่ะ หนองใหญ่ อากาศก็ร้อน อาจว่าอยู่ข้างนอก อากาศจะเย็น มาปกติ อยู่นี่อากาศจะลมพัดเย็นสบายนะคะ แต่วันนี้ร้อนไม่มีลมเลยค่ะท่านผู้ชม แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตาม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ